ความคืบหน้าโครงการพัฒนาท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช เดิม เรียกทั่วไปว่า สนามบิน ชะเอียน ตั้งอยู่ในค่ายวชิราวุธ กองทัพภาคที่ 4 โดยการผลักดันของข้าราชการและพ่อค้า ประชาชนในจังหวัดที่อยากให้มีการบริการผู้โดยสารทางอากาศ จึงอาศัยท่าอากาศยานของกองทัพบกในค่ายวชิราวุธ ซึ่งกรมการบินพาณิชย์ปรับปรุงสนามบินเพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์ โดยการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารและปรับปรุงทางวิ่ง แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2527 ใช้เป็นท่าอากาศยานร่วมกันระหว่างทหารและพลเรือน ขนาดทางวิ่ง 30 คูณ 1,700 เมตร หลังจากเปิดให้บริการในปีพุทธศักราช 2531 มีผู้ใช้บริการมากขึ้น ประกอบกับพื้นที่โดยรอบไม่สามารถขยายได้ จึงพิจารณาเลือกพื้นที่ใหม่ ได้แก่ บริเวณตำบลปากพูน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช และก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2541 โดยประกาศเป็นสนามบินอนุญาตเมื่อวันที่ 20 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2541 และเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2543 ซึ่งในปัจจุบันท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชมีอัตราการเติบโตของจำนวนผู้โดยสาร และจำนวนเที่ยวบินเพิ่มมากขึ้น กรมท่าอากาศยานจึงได้จัดทำแผนพัฒนาท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้บริการในปัจจุบัน กรมท่าอากาศยานดำเนินการโครงการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ และติดตั้งสะพานเทียบจำนวน 2 ตัว สำหรับอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ จะมี 3 ชั้น พร้อมทางเดินเชื่อมกับอาคารปัจจุบัน สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน 1.2 ล้านคนต่อปี เป็น 4 ล้านคนต่อปี มีการออกแบบโดยยึดอัตลักษณ์ท้องถิ่นภาคใต้ของไทย ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมสากลในยุค AEC ด้วยแนวคิด จิตวิญญาณความเป็นศูนย์กลางทางศิลปะวัฒนธรรมภาคใต้ของไทย ก้าวไกลสู่สากล นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงอาคารผู้โดยสารหลังปัจจุบัน พื้นที่ใช้สอยราว 560 ตารางเมตร รวมทั้งการก่อสร้างผังบริเวณที่เกี่ยวข้อง เช่น ทางลาดยกระดับเข้าสู่อาคารผู้โดยสารหลังใหม่ ศาลาริมน้ำ ด้านหน้าอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ งานภูมิสถาปัตยกรรม ถนนทางเข้า และที่จอดรถยนต์ พื้นที่ใช้สอบรวมประมาณ 1.22 แสนตารางเมตร ปัจจุบันการก่อสร้างมีความคืบหน้ากว่า 81% คาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดบริการได้ในครึ่งหลังของปี 2565 ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ